ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ยเอามาก่อนเจ้ยก่อน
ถ้าไม่ได้จะให้แม่ป้าบุญถิ่นเอานี้
โอเค
เอาเอาไปเอาเครื่อง
มา
ไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานั่งได้อยู่นี่นั่ง
กระเป๋าน่ะ
นี่เราจะไปส่งแม่บุญถิ่นห้องใหม่นะคะ FC มาไป
นี่ นี่นั่งนี่ ไปได้
ไปส่งขึ้นห้องใหม่
ไปเอาเดินไปเดินไปเดินไปไป
ป้า
อะไรนะ
ต้องมีขันห้าเหมือนเขาหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
ขันห้าขึ้นห้อง
ทูบเก้าดอก ทูบกี่ดอก
มีธูปมีเทิบมาไหมหรือเราเอาความที่ว่า
ป้าไทยบ้านป้าดาอยู่จน
ไปเด้อมาเด้อ
เออไม่เป็นไร
รวยแล้วโ
เราแค่แซวเลยเฉยๆ
เอออีเบ้
ชคดีแล้วเราก็ไปอยู่
แค่แซวเฉยๆ
ไป
ไปส่งสาวเจ้
เออ
นี่นะคะ
ยเข้าบ้านไป
ไปส่ง
ไม่ต้องเอาขันห้าขันอะไรบอก
นะคะ ใช่มันดีดีอยู่แล้วเนาะป้าไทยบ้านก็
เออ เราเตรียมพร้อมแล้วเนาะ
เราเตรียมพร้อมแล้ว
เฮ้ย อย่ามิน้อยไม่เอาไม่เอา
เออ
ไป
ไป
ไม่เอาลูก
สมาชิกใหม่เข้าบ้านใหม่
เข้าบ้านใหม่แล้วนะคะดีใจนะคะดีใจมากเลยมีทั้งพัดลมมีทั้ง
เออ ไป
โอ
เสื้อผ้า
<laughs>
้เสื้อผ้าก็มี
มีมุงป่ะ
โอ้
นี่นะคะ
มาได้รับข่าวดีเลยห้องใหม่
เออ
ได้
ไป
มี
ได้ห้องใหม่ได้
น้องคำพาก็ให้พัดลมให้มาให้หนึ่งตัว
ว่า
แต่ว่ามัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณอะไรนะคุณคำพา
คุณคำพา
คุณคำพา
โอ้ยโอ้ยโอ
อ้าวมิน
ไป
้ย
ไป นี่นะคะ
โอ้โห
ไปเลยบ๊ายบาย
โอ้ยโอ้ยโอ้
บายบายเอาควัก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 โอ้
ย
ป้าไทยบ้านนะคะไปส่งแม่บุญถิน
ย เร็ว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 
บ้านโน้นเลยเนาะ
ฮะ
นี่นะคะเราจะเดินไป
บ้านใหม่บ้าน
อ้าว
ด้วยกัน
ใหม่
เขาก็อยากเดินกับย่าชี้อ่ะไปไป
ไป
อยากเดินกับย่าชี
ไป
บ้านใหม่
มามา
เออเอาไปไป
บ้านใหม่ไป
มาเดิน
ไป
เอาเดิน
ไป
เออ
ไป
ไป
อ่ะไป
ไปนี่นะคะ ขนข้าวขนของนะคะไปอยู่บ้านใหม่แล้วไม่ได้อยู่ร้าน
โอ้ยเดิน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 ดีๆลูกเดินดีๆ
เสียเส้นแล้ว มีบ้านใหม่อยู่แล้ว
ไป
บ่ไม่เอาไม่เอามินไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
เมนเมนเมนปล่อยลูกปล่อยเดี๋ยวมันอันตรายลูก
ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาเดินเดินธรรมดากับเดินกับที่ธรรมดาลูก
ยังไม่ได้หาไม้กงไม้กวาดเลย <laughs> ได้บ้านใหม่
โอ้ก็ไม่ดาด้าก็ทำเอี่ยมแล้ว
เดี๋ยวค่อยหาใส่
โอ
แต่เพิ่งจะย้าย
้
ป้าดาทำเอี่ยมแล้วป้าดาบอกว่ากวาดล้างเรียบร้อย
ออกมา โอ้ยมา
มาเด้
อาวิ่งแล้ว
อ
<laughs> ดูดิหัว
โอ้กวาดแล้วอันนี้ มินน้อยใครก็
<laughs>
ใครอยากจะมาอยู่สาวปานมาก็ให้มาอยู่
ไม่ทันมินน้อยแล้วมินน้อยไวมาก
อืมใช่
นอนด้วยกันนี่แหละ
คืนตรงนั้นไปเลย
มันสบาย สบายมากเลยแล้วเราอยู่ที่โคกหนองนานี่ไม่ได้ไปไหน
ตัวจะพัดแบบ
เดี๋ยวไปส่งสาวเจ้ยเข้าบ้านใหม่
มา
ยกให้สาวเจ้ยเลย
มี เพื่อนๆก็เข้ามาแล้วก็มาส่งถึงที่เลย
นี่ไงนี่สาวเจ้ยนี่หมอนนี่หมอนนี่
ไปไปไป
หมอนนี่หมอนจักหมอนนี่แบ่งเอานี่
นี่พัดลมตัวใหญ่มาแล้วให้สาว
แม่ดาเลยนะคะตั้งแต่
อืม
เจ้
โอ
ย
้
เราตั้งแต่เรามาขึ้นบ้านแม่ดานี่บ้านแม่ดา
สาวเจ้ยไปเก็ตใหม่แล้ว
ขอบคุณขอบคุณได้ทุก
เป็นไงอะ <laughs> ไอ้นั่น
ก็เอาแค่ลูกเดียว
ไอ้นั่นพัดลมติดตัว
ที่นอนเอาที่นอนเอาหมอนน่ะ
เดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวก็เอา เอาหมอนก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังเนาะเอาหมอนก็เอาแค่ใบเดียวก็พอ
เออ
เจ้ย
เออ
จะขึ้นบ้านใหม่แล้ว
แบกไป
จ้า
เพราะว่าอันนี้เต็มละ
ไป
มามา
ไปไป
มาขานะ
เออ
ช่วยถือช่วยถือ
สาวะสาว
มาแม่ทิน
เอาขามาขา
มาแบกเอา
มาทีนเอาขามาขากล้องอะ
กี่อันเอา
ขากล้องนู่นนู่นนู่น
เอาของหนูเอาของหนู
หมุนไปพอดีคุณ
<laughs>
ก็อยากไปส่งเนาะ
โอ
ฮะ
สาวเจ้ย
ฮะ
มีห้องใหม่แล้วไป
เอาแผ่นยังไว้ให้แม่ดาด้วยเนาะ
สาวเจ้ยนอนตรงไหนนี่
ไปเอาไปเอาไปนอนกันหลายคน
ใครจะไป ป้าเอ็มินน้อยไป
โอ้ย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 
ไม่ถึง
เออ
เออไม่เห็นก็ไปเอาเป็นคู่อีกแล้ว
เอาไปดูสองอันอยู่ปะ
เอาเอ็มินน้อยเอาไปให้แล้วนั่น
ที่นอนก็มีปะ
ไปหมดนี่แหละ ที่นอน
ไปเผื่อญาติมานอนเหรอไม่ได้
ไป
ไป
เปลี่ยนกันไปพอแล้วพอแล้ว
อะ เอามามามาเอาหมดเลยเออมา มาเออไป
ไปทั้งพัดลมเลยจ้าที่นอนไป
เออ
ยาชีถืออัน
ไป
เออแตก
นี้
เออ <laughs> ไป
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
ก็ปานกิน
เสาสันสาเหรอ
โอ้
ดูยูทูบเบอร์เราน่ารักมากเลยดูทุก
ทำไมเอามาเยอะแท้
คน
อ้าวก็เยอะแล้วเนาะ
อันนี้ก็ขนของให้เจ้ยอยู่
แบ่งให้แม่ดาด้วย
เออ
เด้อ ของบ้าน ก็ยกพัดลมให้เจ้ยนะคะจะให้เจ้ยทำความสะอาดนะคะ
อืม
โอ้มีน้อยวิ่งเร็วจังเลย
อืม
เร็ว
อ่า
ทดสอบเสียบปลั๊กดูว่าหมุนไหม
โอ้โหมาถึงก็จะได้ฟักทองไว้กินแล้วนี่เนาะ
ถึงแล้ ว โอ้ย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 
ให้มีน้อย
เอาถึงแล้วช่วยยกของลงจากรถด้วยค่ะถอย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 ไม่
มืองามยามดีวันนี้ วัน
เออโอ้โห
โอ้
เศรษฐี
เปิดผ้าม่านปัง
เบอร์ประมาณกลาง
ปัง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 
อ่า
เอาเด้อช่วยกันยกเด้อช่วยกันยก
อ่าไป
ไปไปไป
โอ้
เฮงเฮงรวยรว
มีน้อย เปิดไฟบ้านนี้มีไฟไหม
ย โอ้เอา
มาเปิดไฟก่อนเลยเปิดไฟก่อนเลย
ดู
เปิดไฟเปิดไฟ
เอาเปิดไฟเปิดไฟ
มีไฟเรียบร้อยมีอะไรเรียบร้อย
เอา
จะได้ไฟเฟยค่ะ
ไปญาติพี่น้องเรา
นี่อย่าบอกไฟค่ะ
พัดลมพัดลมเอา ป้าในบ้านเอา
นะ
เดี๋ยวเอาพัดลมก่อน
โอ้โหนี่เงินล้านนะเนี่ย
โอ้ไป
อืม
ไฟดับโอ้ไฟดับจริงๆบอก
เอามืดมาดูด่วนเลย
อ้าวอ้าว มันติดอยู่ด้านเมื่อกี้อ่ะ
เอาไป
มาแล้ว
เออติดแล้วติดแล้ว
มาแล้ว
ข้างนอกติดอยู่
เออข้างนอกติดดิ
ปู
เออโอ
โอ้ยโอ้ยโอ้
้ ยี่
โอ้
เอาเสียบเลยลูกเสียบ
โอ้ ข่อยลืมเอาให้เงินข่อยไปเด้อนะ
เอ้ย
หายเงินลืมหายเงิน
หายเงิน
ไม่ทิ้งต้องการเอาไหมเนี่ย
ไม่เอา
ไม่เอาก็รื้อออก
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยรื้อ
อะไรอะไรอันนั้นน่ะทำอะไรน่ะเจ้าเอที
นี่นะคะ
โอ
นี่เด้อเจ้ยนี่
โอ้ เว้ลาภาพแล้วเงินไว้
มันจะหมุนนี่
โอ้บ้านเฮาเรียกว่าผลึกเฮ้ยอันนี้นะว่าผลึก
โอ้ มาแล้ว
โอ้
มาแล้วอ้าวไฟกระพริบนะแม่เจ้ย
ต้องเปิดไว้ต้องเปิด
นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่
บ้านเฮาเอิ้นว่า
ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่
โคน
เออ
เออโอ
ไม่ได้
้
เจ้ยนะ
มา มีน้อยนอนนอนนอน
ห้องเก่าก็ดาห้องเก่าก็
มีน้อยร้องใหญ่เลยวะ
ไม่เวล
ดา
โอ
าเพื่อนมาก็มานอนกับแม่เจ้ยก็ได้
้ไฟกระพริบแบบนี้
อืม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกช่องนะคะ ที่มา
อืม
อ่ะมารับพัดลมด้วยค่ะ
ส่งนะคะแม่เจ้ยขึ้นบ้านใหม่นะคะ
พัดลม
ถ้านั้นน่ะเอาผ้าเอาหมอนมาไว้ตรงนี้
เดี๋ยว
เอาพัดลมให้
ได้อยู่เนาะโอ้ตรงนี้ก็ได้
พัดลม
เออ
อยู่มันจะได้กว้างเวลานั่งไลฟ์สด
พัดลมให้ยกให้เลยค่ะ ไม่ใช้ให้เจ้ยเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ไม่ใช่
ยกพัดลมให้เจ้ยนะคะจ้ะเดี๋ยว
แอดแอนนะคะที่ให้พัดลมมาหนึ่ง
โอ้
ไม่
ตัว
นี่นะคะไฟก็ไฟกับพริบนะคะ FC
ไม่ อันนี้คือใช้อยู่แต่ว่า ยกให้เดี๋ยวให้เจ้ยทำความสะอาดเอาแล้วกัน
อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ
อ่าอ่า
ทำความสะอาดเอา
ทุกท่านนะคะ
อ่า
เพราะว่าใช้ได้อยู่เนาะ
น้อยดีใจไหม
ใช้ได้ใช้ได้เจ้ยไม่ต้องไปซื้อใหม่
ค่ะ
ดีใจไหมมินน้อย
ไฟ
โอ้
อืม
กับพริบ
พี่น้อยก็มาได้
เอ
อ้าวอะไร
เด้อ
มินน้อยดีใจ
นั่นน่ะ
อ
ไหม
อันนี้ก็พัดลมบ่
FC ส่ง
อันนี้ก็พัดลมส่ง
เอาไฟแท็กไฟ
มา FC ส่ง
มา
แท็ก
มาให้
โอ้ไฟทำไม
ไฟแม่ดาก็อย่างนี้แหละ
เออ
บ่แม่นตอนไปมันบ่ได้เป็นจังซี่
กูเกิลล่ะ
โอ้นี่ก็เก็บ
มันบ่
เออ
หมดแล้วเนาะขอบคุณนะคะ
ได้เป็นบ่ปิดไว้แม่ปิดไว้สะก่อน
ขอบคุณไฟ
เออ
ไป
ก็
เป็นไหม
มา
อย่าไป
ล่ะ
ถึงแล้ว
ปิดนะอย่าไปปิดนะ
โอ้ พัดลม
เออมันเริ่มติดแล้วมันเริ่มติดแล้วไม่ต้องปิด
อ้าวนะ
ทำไม
แม่ทีนมารับพร ไม่ต้อง
เอามารับพร
ไม่ต้อง
มารับพร
เบ๊ะเบ๊ะไปยืนข้างหน้าเบ๊ะจะไปยืนหนูจะได้เห็น
อ่ะไป
อืม
ยืนใกล้ๆ
ไปไปข้างหน้าไป
ไปไป
มารับพรรับพรเด้อรับพร
อ่ะรับพรรับพรจากแม่คำใสแม่คำใสเราให้พร
ไปรับพร
เข้าบ้านใหม่เข้าบ้านใหม่
เปิดพัดลมดิจะได้เย็นเย็น
นอนเด้อ
เปิดตรงนี้
อืม
อ่ะ
ก็วันนี้เป็นวันดีนะคะ วันเสาร์ก็มีหลัก ให้เจ้ย
วัน
ยึดนะคะ วันเสาร์ให้เงินเข้าเหมือนหาฝนเด้อมาอยู่ตรงนี้ก็ห้องดี
อืม
ห้องดีบรรยากาศดีแล้วก็พี่น้องก็รักใคร่ ก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้แม่บุญถินหรือเจ้ย จงมีแต่ความสุขความเจริญ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าฐาน เจ้าห้องเจ้าหอ เจ้าห้วยเจ้างูเจ้าภูเจ้าเขา ปู่ปาริจิตนาคราช ปู่ยศสุวรรณแม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้อง ปู่ดำปู่ทอง ปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาให้พรเจ้ยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้แม่บุญถิน หรือเจ้ยหันซ้ายเงินมาหันขวาเงินข้าวเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างเจ้ยหรือแม่บุญถินกกอกหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝน อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ครอบครัวของเจ้ยหรือบุญถิน
แบตหมด
ขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรัก
อยู่ตั้งนานมันไม่ชาร์จ
นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น
มันตัดแล้วนะ
นอนตื่นขอให้ได้เงินแสน แกว่งแขนไปมาขอให้ได้เงินล้าน
ต่อไปย่าชินะ
ผ่านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไปด้วยเถิ
ต่อไปย่าชิ สา
ด
สาธ
ธุต่อุไปย่าชิรวยรวย
สาธุสาธุ รวยรวยรวย
ขอให้สุขภาพแข็ง
ย่าชิไปเข้าเฟรม
เฮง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 
แรงขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆ
ถือกล้องให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัน9 นาที 10 นาทีแล้วป้า
อ่า
เอ รีบไม่ต้องรีบ
อ่ะ
ขอให้เจ้ยมีความสุขความเจริญ
อ่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ห้อง
ค่ะ
ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้
ก็ให้เอาอยู่เย็นเป็นสุข
อ
เพื่อนๆก็ต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะขอบคุณมาก
ก็หาเงินก็ขึ้นได้มือกำหาค่ำได้มือเก้า
พี่น้องยูทูบเบอร์เรานะ รวมทั้งมินน้อยมา
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะดีใจกับ
แต่ว่าหายเด้อคอยบอกหายเด้อหาย
จ้า
เจ้ยด้วยเนอะนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะป้า
เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
อะไรเยอะแยะ
ที่บ้านก็ ได้มีเพื่อนนอนแล้วนะคะไลฟ์นี้ก็
นะคะมีแต่รอยยิ้ม
คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Skin TP Coffee นะคะ
ไม่เจ็บจะได้ไข้ขึ้นนี่เอาสาม โตหกโตเลยเด้อ
เอาหกตัวตรงๆเลย
แล้วก็ คอลลาเจน
จ้าจ้าตามนั้นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะ
ราดวิซีนะคะ FC ไลฟ์นี้คลิป
ย่า
ย่าชีก็
นี้ก็ประมาณนี้
ชีก็
บอกว่า
นะคะ สวัสดีค่ะ
หาเงินได้วันละกำ
กำหาค่ำได้วันละ
หา